สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคนสำหรับคลิปวิดีโอคลิปนี้ก็เป็นวิชาพระพุทธศาสนานะคะ ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สามนะคะหน่วยการเรียนรู้ที่เจ็ดเรื่องของศาสนาต่างๆในประเทศไทยสำหรับในตอนที่สองของหน่วยการเรียนรู้ที่เจ็ดเนี่ยคุณครูก็จะสอนเรื่องศาสนาอิสลามกับศาสนาคริสต์นะคะ เด็กๆก็ทราบกันดีอยู่แล้วนะคะว่าในประเทศไทยของเราเนี่ยนะคะไม่ได้นับถือแต่ศาสนาพุทธอย่างเดียวซึ่งในตอนที่หนึ่งเนี่ยคุณครูก็สอนเรื่องของศาสนาในประเทศไทยก็คือ ศาสนาพุทธไปแล้วนะคะซึ่งเป็นศาสนาที่คนไทยเนี่ยส่วนใหญ่นับถือมากที่สุดในประเทศไทยนั่นเองนะคะ เด็กๆดูสิคะว่า ในห้องเรียนของเราเนี่ยนะคะมีใครนับถือศาสนาอื่นนอกเหนือจากศาสนาพุทธบ้างมีไหมคะ อ่าจะมีการนับถือศาสนาอิสลามหรือศาสนาคริสต์ก็ได้นะคะก็มีเนาะในโรงเรียนเรามีแน่นอนเด็กที่นับถือศาสนาอิสลามนะคะ ฉะนั้นเด็กๆมาดูนะคะศาสนาอิสลามเนี่ยถือว่าเป็นศาสนาที่คนไทยก็นับถืออันดับที่สองรองมาจากศาสนาพุทธเช่นกันนะคะ ศาสนาอิสลามเนี่ยศาสดาของศาสนาอิสลามก็คือมูฮัมหมัดนะคะเป็นชาวอาหรับเกิดที่นครมักกะนะคะ ประเทศซาอุอาระเบียนะซาอุดีอาระเบียนะคะเด็กๆ อ่า อันนี้คือนครมักมักกะนะคะของประเทศซาอุดีอาระเบียท่านมูฮัมหมัดเนี่ยเป็นผู้ที่สนใจในทางเรื่องของศาสนาท่านมักจะไป ไป หาความสงบและบำเพ็ญ บำเพ็ญสมาธิที่ถ้ำแห่งหนึ่งนะคะคือเห็นไหมคะว่าไม่ว่าจะเป็นศาสนาพุทธหรือศาสนาอิสลามเวลาเรามีกิจกรรมสวดมนต์นะคะนั่งสมาธิ เด็กที่นับถือศาสนาอื่นก็สามารถที่จะ นั่งสมาธิได้นะคะแต่ว่าการเข้า ร่วมกิจกรรมทางศาสนาพิธีต่างๆก็ศาสนาใครก็เป็นศาสนามันแต่ว่า <coughs> เราเมื่ออยู่ในโรงเรียนเดียวกันแล้วเราก็สามารถที่จะเป็นยังไงคะแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันก็ได้นะคะว่าศาสนาพุทธเขาทำอะไรกันกิจกรรมวันสำคัญศาสนาคริสต์เขาทำอะไรกันเราก็สามารถที่จะมาเรียนรู้แลกเปลี่ยนเรียนรู้กันกันได้นะคะ เขาบอกว่าวันหนึ่งขณะที่ท่านขึ้นไปบนภูเขาเนี่ยท่านก็ได้พบกับคาเบียนทูตของพระเจ้า ซึ่งมาปรากฏตัวแปลกไหมคะและก็บอกว่าท่านมูฮัมหมัดเนี่ยได้รับเลือกเป็นอัลลอฮ์อัลลอฮ์ในศาสดานะคะ อ่า แปลกไหมคะเป็นเรื่องราวที่แปลกนะคะการเผยแพร่ศาสนาอิสลามในช่วงแรกเนี่ยเป็นไปอย่างลับๆนะคะเด็กๆเพราะว่าหลักคำสอนของศาสนา ของศาสนาเนี่ยค้านกับความเชื่อของชาวอาหรับก็บอกมาอย่างนี้นะคะ และเป็นการขัดแย้งผลประโยชน์ที่พวกชาวอาหรับนะคะในนครมักกะจะต้องสูญเสียไปนะคะการดำเนินชีวิตของผู้ที่นับถือศาสนาอิสลามเนี่ยจึงต้องเป็นไปอย่างระมัดระวัง จนกระทั่งท่านมูฮัมหมัดได้ประกาศ หลังจากเอกหลังหลักเอกภาพของอัลลอฮ์นะคะ ส่งผลให้เกิดความรุนแรง จนกลายเป็นเรื่องของสงครามท่านมูฮัมหมัดจึงต้องหนีออกจาก นครมักกะไปยังเมืองเมดินานะคะ ซึ่งถือว่าเป็นการเริ่มต้นของฮิจเราะห์ศักราชนะคะท่านมูฮัมหมัด เผยแพร่ศาสนาอิสลามเวใช้เวลาเท่าไหร่คะยี่สิบสามปีนะคะจนจนมีผู้ที่นับถือศาสนาเนี้ยจำนวนมาก ท่านก็เลยหลังจากนั้นท่านก็สิ้นชีวิตลงเมื่ออายุหกสิบสามปีนี้เรื่องราวของ ศาสนาอิสลามนะคะที่คนไทยนับถือต่อไปศาสนาคริสต์ค่ะ ขอโทษค่ะศาสนาคริสต์เนี่ยต้นกำเนิดเนี่ยที่ประเทศอิสราเอลนะคะศาสดาของศาสนาคริสต์คือพระเยซูพระเยซูเนี่ยเป็นชาวยิวนะคะ มารดาชื่อว่านางมาเรีย บิดาชื่อโจเซฟเป็นชาวคริสต์นะคะเชื่อว่ามาเรียมารดาของพระเยซูเนี่ยตั้งครรภ์โดยอานุภาพของพระเจ้าเห็นไหมคะ อืมอันนี้ตอนพระเยซูนะคะ ชาวคริสต์เชื่อว่าพระเยซูเนี่ยเป็นบุตรของพระเจ้านะคะ อ่าต่อไปค่ะ โจเซฟทราบว่ามาเรียมีครรภ์ก่อนที่จะแต่งงานแต่ก็มิได้ เอ่อหรือพูดอะไรออกไปหรือเล่าหรือโวยวายอะไรนะคะและก็คิดว่าจะให้มาเรียเนี่ยหลบหนีไปแต่ก็มีทูตองค์หนึ่งปรากฏตัวขึ้นในความฝันของโจเซฟแล้วก็บอกว่าไม่ให้โจเซฟวิตกที่จะมารับมาเรียเป็นภรรยาเพราะบุตรที่เกิดมานั้นเป็นอานุภาพของพระเจ้าและเป็นบุตรที่มีพระนามท่านว่าเยซูนะคะ นี่คือเป็นเรื่องราวของศาสนาคริสต์ นะคะศาสดาของศาสนาคริสต์ก็คือพระเยซูนั่นเอง พระเยซูเนี่ยเป็นผู้ที่มีความเฉลียวฉลาดและมีความสนใจ ในเรื่องของศาสนาเมื่ออายุได้สามสิบปีเนี่ยท่านก็ได้รับศีลล้างบาปหลังจากนั้นจึงประกาศศาสนาคริสต์ พระเยซูเนี่ยเผยแพร่ศาสนาได้สามปีก็มีผู้ที่นับถือศาสนาคริสต์ก็เป็นจำนวนมากเหมือนกันนะคะจนเกิดผลกระทบต่อศาสนาเดิมทำให้ คนที่ อยู่ในกลุ่มผู้นำทางศาสนาไม่พอใจและก็คิดจะกำจัดพระเยซูโดยกล่าวหาว่าเป็นกบฏนะคะจนในที่สุดเนี่ยพระเยซูก็ถูกจับ และถูกประหารชีวิตโดยการ ตึงร่างกายตามในภาพที่เด็กๆเห็นด้านขวามือนะคะ แล้วก็ดึงร่างกายของท่านไว้กางแขนไว้นะคะ จับมัดไว้นะคะ กับไม้กางเขน นะคะ รวมอายุได้แค่ สามสิบสาม ปีเท่านั้นเองนะคะ นี่ภาพของพระเยซูที่โดน ไหนคะ โดนจับถูกประหารชีวิตนะคะ นี่คือเรื่องราวของศาสนาคริสต์ อ่า เรื่องราวของศาสนาสองศาสนาก็จบลงแล้ว เดี๋ยวเด็กๆก็กลับไปทบทวนในหนังสือนะคะ ในวิชาพระพุทธศาสนาของสำนักพิมพ์พวนะ เพิ่มเติมแล้วก็มาพบกับคลิปหน้าเป็นตอนที่สาม สำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะเด็กๆ